ปอเอา ปอมาแล้ว
เอ้ยเจ้าหลานในบ้านเป็นสังเกียวโมกันแล้วอ่ะออกกันไปสังเหิน
คอยก็บ่ฮู้ได้ปอเอา เฮาไปไหนหอต้องดู
ดีอ่ะไปรอ
เอาบ่ฮู้นี่เอาออกไป2-3 วันนี่ในหอก็ยุ่งยาวซ้ำ
ดีอ่ะ
ไปทางเจ้าเบาเป็นภาษาเตีย
สังอ่ะ ใจมันจะได้หบซึกเทียมเหิน
โอ้เจ้าเบามาเหิน
ไปทางเจ้าเบาเป็นภาษาเตีย
เจ้าเบามาเหิน
เจ้าเบาเป็นภาษาเตียมองว่ามีคนมาหบเฮาอ่ะ
ใจมันใจได้หบซึกเทียมเหิน
มาดู
เป็นภาษาเตีย
เตียมาดูเตีย
บ่จะได้ไปหิมจินเทียมกะ ไว้ถ่าหือลูกอ่อนไปผ่อนชีวิตเทียมแหละ เฮหรือเปิ้นเหลียวยังตกเอาตัวเดียวอ่ะ
ตึงแต่นิ่มใจกับ2-3 วันหนึ่งคืนนี้หบซึกแทมแหละ
เจ้าเมืองตั้งหลาย กำได้ใช้ตั้งหลายตัวขาหูเหิน ก็ได้มีกุนมาข่มหิงเฮาก็แม่นเอาหอกเอาหลับไปฝั่งเห็นเรื่องเจ้า ก็ได้มีกุนมายกสุนกันศึก ไปข่มหิงเปิ้นนี้ ตัวขาได้เจ้าคำลือก็บอกกำนะ
โตขาเลยปอเอาปอไปไหนหอต้องกำหนึ่งตั้งหลายปอไปกันเนาะ
ใจ
นางเอ๋ย เด็กเหิน
เสียงกองเนียนเบาเศร้าตั้งเวียงก็เกี้ยวไว้ซ้ำ เจ้าคำลือขึ้นบ่ปอกมา จัดกี่ใจเดีย
อ่านข่อยไปต้องดูเนอ
เอ๊ะ เอเดพิจารณาดีเนอะไปไหวปอกไหว
ข่อย
เฮาและเจียงเจิงก่อกันเมื่อใด ส่องพาปฏิญาณ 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 ส่องพาปฏิญาณ
เฮครับเจ้ามาหน
ปีเจ้า
ราชบิดา ปีเจ้ากลาง เจ้าลาน พาเจ้าถาสู้เจ้าเตเจ้าเหิน ถอดเอาดาบเลี้ยวสู้เจ้า เปือพญาเจ้าเปือเกติโจปูโจหมอน และเปือสาหลังความอายเมืองเจียว สู้เจ้าปฏิญาณดอ
ปินไผ สุนเอาความเข่งโคดโกทาเฮาลุงมา
เจ้าเจียงเจิงขากุ้นแหนแหวอันเจ้าเตียงไปนั่น
เสือ สูปินมาสังปากกำ เจียงเจิงเสียนเขา ขึ้นใครมาเขียงเมืองเจียเขา บอกว่าสูบทางดีไอยังอดได้อยู่วะ กูได้หูกำปฏิญาณสูตอบตัวซะ
ธนา
บ่ใจ เจียงเจิงเขาบ่ได้เฮ็ดให้เขา
สัง
เจ้า ปองนี้คอยโดยตามกำจาไปสู่หาเมืองตา สำแรงความใจหักเปลี่ยนกัน กุนเมืองตาตั้งกุมก็หักอู่โย่พญาเจ้าซ้ำ หวังสั่งคำหักเปลี่ยนกับกัน บ่เดี๋ยวเฮาได้ไปหบเจียงจึง เป็นมังสะจะเฮา ไปรุ่นก็บ่จังคือจบเหิน หวังปีเจ้าอดใจโดยคำเกียรติยามเดียวไปถ่ายกสุนเสียวร้องมาขาแหมกัน
บ่สังเสี่ยวดอง มึงนี่จังกึดเผอกาเปิ้น เบาหน้าตาเมืองเจีย อ่อนอ่อนเบาแข็ง
บ่ใจ ราชาบิดา เสลตึกตัวขาศึกหากสาบานเมืองเจ้าไพตัวข่อยเด่นเตียงบ่อุ่นอ่อนหอนแห้งแต่ว่าเสี่ยงเสียชีวิตกูหากพาเสืออยู่
อ่านมึงปินประสังมาถอดดาบขำกำ
ข่อยบ่จางเปิดข่มเหงเมืองตาแหละขาแหมพี่น้องอันยินขำ
เจ้าลูกเอ้ย บอกว่าปินเตนางเจียงเจิงตัวดี คืออายลาเมาเอาใจอะ อายปินประสังเลยที่ปากกำเพิ่นนี่ออกมา
บิดา ปอกหูเจียงเจียงเจิงเขาบอกมีตุดขึ้นดีเหตุ ไต่ไฟตุนไว้เลยให้สิ้นหลักควายอ่ะ
เจ้าหลานไอ
ในหมู่เหล่ากูไหวมึงบ่หู บัดเดี๋ยวบ่คือมึงป่าลาเหิน
บิดา เบอร์อยู่ใจบิดาการได้บุเราได้ข่อยไปตรงแถมเหิน ข่อยคำขอปอ คำขอปอต้องบุญกุลลูกเต่าแล หำปึงดูความใจตกไผ่มึงดอกว่าทำมังเสียโคผีลานแก้วนี้ เอาเหตุโตสาไว้คือสองเมืองไง
ปีเจ้า ปีไปสังที่ยกสุนการหายไวเมืองนี้ การตั้งสอนหนีตันกำวังหาภัยเมือง มองว่าปีหรือไม่สัมมา
เฮาเอาแห้งปลูกให้ดำน่ะ ขออยู่เฮากินเมืองเจียวเขตดีๆอยู่เลือเก่า
บิดา
ตั้งเมืองเจียวครับ เบาถอนที่เจ้าเจียงเชิงเฟน กูเบายิงวัน กันไผยังปากกับมันบ่ปอนลวนนั่นนี่ กูจักเอาเลี้ยว แค่หัวมันเฟน
ยกแดนเข่าซึกเป็นการดง เจ้าพุ่มเจิงข่อยมีอำนาจปากอยู่
ปีกลาง ฟังคำปีใจดอก
เอาเว้ย ยกแดนบ่ไหลอ่ะบ่ไหลอ่ะ การยังบ่แจ้งเตอ นับตัวยกแดนออกไป
ยับมันออกไป
บิดา
พี่เจ้า
พี่เจ้า
พี่เจ้า พี่เจ้าปีลุงเอิญปีลุงเอิญ
ปอเจ้า ปอเจ้าเสียงเจ้าเขาไม่ได้ขากูเดียวเป็นปอเจ้า
ปอสัง
ปอเจ้า ปอลุงเหิน
เจ้าตึกกินอยู่ วันหน้าค่อยว่า
ค่อยว่าไม่สั่งกัน
ไปเกี้ยวไปเกี้ยว
ค่อยว่าไม่สั่งกันเนี่ยปอเอา
เจ้าหลานปออ้ายตึกกินอยู่ มีกำวันหน้าค่อยว่าเนาะ
ฟังค่อยว่า ปอเอา ปอเอาหัว บิดาใจไปนี่ บ่ใจเป็นกุนแหนแหเจ้า หากเป็นกุนที่ขาเจ้าเจียงเจิงไง
เอ้ย สุดว่าอีอะ
ข่อยหือไป จึงได้หักษาได้เจ้าเจียงเจิง ไอ้โน้และข่อยเห็นกันกำนึ่งเหิน
แล้วก็เตเป็นอ้ายข้าอ้ายหนอเนาะ
บ่ใจ เป็นบ้านตัวเดียว ฝาตกดอยผียักษ์หั้น
อ๋อ เตีย
มันจะใครขาข่อยเกิน
ได้ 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 ไปถ้าว่าออกไปเนอ กันบ่อัน หน้าตาพญาเจ้าก็บ่มีตีไว้เหิน
ข่อยได้ซื้อไว้หน้าไว้ตาเก๋ เก๋แต่ได้มาก็บ่ไว้วางเจ้าเจียงเจิง เฮ้ย ปอเอา อยู่ในหมู่เขาวันนี้ ปอเอาเป็นสังแหละ
ปอเอาก็เปื้อเมืองเจ ยังเปื้อยศใจพญาเจ้าแอ เอ้ย เอาสิถามอ้ายต้องดู อ้ายซื้อเดียวหัว
เมื่อบ่ตั้งหมู่เขาเตอ ข่อยได้ยินปอเอาสู้ๆ กัน
อาญาพญาเจ้า เอาก็
ปอเอา ไปห้ามปอปิตาพองเนาะ
ยากแด่ พญาเจ้ามีใจยกแดน สัปปะห้ามตา ก็บ่จางปิดเป็นแด่
แต่ว่า ไผเมืองเจียงเจิงยังบ่ฮู้สังเตอ เขาได้ต้องพี่น้องเจียงเจิงมันอีกก็ตายไว้ไปอะ
ใจแอ สามปีอ่อนหลอนฟันกัน ป้าเขาเอาไหนบ่ได้หันกำเดียว บ่เดี๋ยวสองเมืองเป็นปี้น้องกัน เขาแขนบ่จางฝั่งแหนเหิน
บัดเดียว เฮาแม่นคือเป็นหยา เอาหลายไปส่งเจียงเจิง
ส่งได้
ใจ
อันซื้อที่ไหนอะ ไหล ไหล ไหลแหละ การเอาอย่างไร ถูกปกไปหอเหิน ลี้ยกแดนบัดเดียวเหิน
เอ้ย ปอเอา
อีเดียว
พญาเจ้าฮ้องเอาเสนาตังหลายไปเข้าพร้อม ข่อยได้เข้าไปฟัง ต่อคุณเสนาเบื่อข่อยเข้าไป
มองว่าเป็นการบ่สังเตีย